Så, 6.
สวัสดีจ้า สาวสุรินทร์อินเดมาอีกแล้วจ้า
Så fik jeg
มารับลูกค่ะ นี่ลูกชาย ลูกชาย กับลูกสาวเขามาเที่ยวกันเขาไปเที่ยวในเมือง แม่ก็เลยมารับ ดูบรรยากาศลูกสาวกับแม่ดูเหมือนกันไหมดูลูกสาว ลูกสาวสวัสดีหน่อยค่ะ สวัสดีหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชาลีสวัสดีหน่อยครับมาอันนั้นลูกหมากสีดาอายค่ะ เป็นไงลูกไปเที่ยวโอเคไหม
อืม
รับชาย อันนี้ก็ลูกชายก็อายอายไม่อยากให้แม่เปิดกล้อง โอ้ยให้เขาดูบรรยากาศหน่อยสิลูก มันร้อนจ้ะ วันนี้อากาศ 19 องศา แดดดีจ้า มาดูสถานีรถไฟ ดูรถไฟนี้ อันนี้ก็จะไปต่างจังหวัด รถไฟสายยาว วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ ดูบรรยากาศ มารับลูกสาว ไม่ใช่มารับลูกชาย คือลูกสาวเขาอยู่ที่นี่เขามารับน้องไปเที่ยว แม่ก็เลยมารับลูกชายกลับ พอดีก็ไปเดินเที่ยวกันไปกินน้ำไปซื้อของแม่ก็เลยนั่งคอย ให้เขาไปเดินวัยรุ่นก็ไปเดิน ตอนนี้เขาก็กลับมาแล้ว ว่าไงคะหนุ่มๆสาวๆจะกลับบ้านกันยัง ไปเดินเหนื่อยแล้วอยากกลับบ้านกันแล้ว แสงอาจจะไม่ค่อยนั้นเท่าไหร่เนาะมองไม่ค่อยเห็น โอเคนะคะ เราไม่ถ่ายคนอื่น เราถ่ายแต่ครอบครัวของเรา โอเคนะคะ เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ